ในมุมของตื่นรู้นะ เดือนนี้มันเป็นเดือนตุลาคมใช่ไหม กฎจักรวาลเขาก็มีช่วงเดือนของเขาเหมือนกัน ช่วงตุลาตัดสิน เกมจักรวาลเนี่ยค่ะ เขาจะทดสอบมนุษยชาติ เรื่องราวเดิมๆ ซ้ำๆ เดิมๆ ซ้ำๆ ทำไมเรื่องราวมันมาถึงเกิดกับนักร้องที่ชื่อเจนนี่ มันไปเกิดกับชาวไร่ชาวนา แม่ๆเราได้ไหม ไม่ได้ เพราะไม่มีชื่อเสียง มันเลยต้องเกิดขึ้นกับนักร้อง เพื่อให้มันกระเพื่อมเป็นวงกว้างอยู่ในสังคมค่ะ บททดสอบชีวิต จักรวาลต้องการถามคุณว่า คุณต้องการที่จะเปลี่ยนชีวิตใหม่ หรือคุณต้องการที่จะวนอยู่ที่เดิม เพอร์วิวของคุณเป็นผู้เล่นเอง คุณเลือกได้เอง คล้ายๆกับว่าเรื่องเนี้ยมันมาสะท้อนจิตใต้สำนึก จิตสำนึกของผู้คน คุณจะเปลี่ยนแปลงตัวเองหรือคุณไม่เปลี่ยนแปลงตัวเอง อยู่ที่ตัวคุณนะคะ เดือนตุลาคม เดือนพิพากษาของมนุษยชาติ คุณพร้อมจะเปลี่ยนแปลงตัวเองไปสู่จิตวิญญาณของคุณ ตัวตนของคุณไหมแล้วแต่